สวัสดีครับ เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ วันนี้พามาชมที่ดินสี่ไร่ครึ่งนะฮะ เป็นแปลงที่บ้านสะเตยนะครับตำบลหนองสโหนนะฮะ อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แปลงนี้สี่ไร่ครึ่งนะครับ ผ่อนได้นะครับ ไม่เช็คแบ็คลิสต์นะครับ ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถทำเรื่องได้ครับ จ่ายงวดแรกทำสัญญาเข้าใช้ที่ดินได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงนะฮะ ครับ ที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับ ครับ สี่ไร่ครึ่งนะครับ เป็นแปลงสุดท้ายนะครับ ท้ายสุดนะครับ ของโครงการนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ยังว่างอยู่นะครับ แปลงนี้นะครับ สระอยู่ท้ายแปลงนะฮะสระประมาณสามงานนะครับ นะครับ ประมาณฮะโดยประมาณนะครับ ก็สามารถนะครับทำเกษตรยามเกษียณได้นะครับ ท่านใดที่อยากมาทำเกษตรยามเกษียณนะครับ หรือมาปลูกต้นไม้ไว้ ตอน เกษียณก็มาอยู่ได้เลยนะครับ ข้างๆเป็นไร่อ้อยนะครับ ครับข้างๆเป็นไร่อ้อยครับรั้วนี่เราล้อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เฉพาะค่าล้อมรั้วก็ครึ่งแสนแล้วครับ ครับท่านใดสนใจก็ไม่ต้องล้อมรั้วนะครับ เราล้อมมันคงแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ล้อมแบบลวกๆนะครับ ล้อมแบบมืออาชีพล้อมเลยนะครับ นี่ฮะ ลวดเจ็ดแถวนะฮะ ครับเงียบสงบมากเลยนะครับ ไร้มลพิษไร้ควันดำนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะลมนะดูยอดไม้นะครับใบผิวนะฮะ ฟรีดาวครับจ่ายงวดแรกนะครับทำสัญญาเข้าใช้ที่ดินได้เลยครับ เราผ่อนมีหลายเรทนะครับถ้าผ่อนสองหมื่นห้าเนี่ยเก้าสิบเก้างวดนะครับ ถ้าผ่อน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทก็ หนึ่งร้อยหกสิบเก้างวด ถ้าผ่อนหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้างวดนะครับ บรรยากาศดีมากครับ นะครับนี่นะครับสระท้ายแปลงนะครับ กักเก็บน้ำได้นะครับ ท่านใดอยากทำเกษตรยามเกษียณนะครับ แปลงนี้ก็น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ครับลมเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูข้างหลังขอบบ่อนะครับขอบสระนะครับ สระนี้ถือว่าสระใหญ่เลยนะครับ สามงานนี้เก็บน้ำได้ทั้งปีครับ อันนี้เราเดินมา ด้านหลังครับขอบบ่อนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ข้างๆเป็นทุ่งนาของเพื่อนบ้านนะครับ สวยงามครับแปลงนี้ ผ่อนมีสามเลทนะครับสองหมื่นห้า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับสวยงามมากครับ เฉพาะรั้วก็ครึ่งแสนแล้วครับเกินครึ่งแสนแล้วนะครับ ครับผม อารมณ์เย็นมากครับเนี่ยตอนนี้ครับ อากาศประมาณห้าโมงเย็นนะฮะอำเภอเหล่าขวัญนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับบ้านสะเตย ตำบลหนองสโหนนะครับ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินศูนย์ แปด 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 เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ผมศูนย์ แปด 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 เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้าครับเบอร์เดียวครับ แล้วก็เพจก็เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ ส่วนเฟซส่วนตัวก็ธนวัฒน์จันทร์กลิ่นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับลมเย็นๆนะฮะ เกษตรยามเกษียณเหมาะมากครับ ซื้อไว้ก่อนเกษียณนะครับครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับผม